คุณแม่บอกลูกน้อยวัย7 ขวบให้โทรเรียกพ่อกลับบ้านมากินข้าวแต่ไม่ทันไรก็วางสายยังไม่ทันพูดอะไรเลยอ้าวพ่อไม่รับเหรอเปล่ามีผู้หญิงคนหนึ่งรับสายอ่ะภรรยาได้ยินก็ปี๊ดแตกสามีกลับมาบ้านปั๊บหยิบกระทะฟาดดังปองตัดภาพมาอีกทีสามีฟื้นอยู่โรงพยาบาลนี่มันเกิดอะไรขึ้นภรรยาจูงลูกเข้ามาแล้วบอกว่ามีอะไรจะสารภาพไหมสามีก็งงอะไรไม่มีไหนลูกบอกซิว่าโทรหาพ่อแล้วใครรับผู้หญิงรับและเขาพูดว่าอะไรเขาพูดว่าเลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้กับรวม5กรรมตามสนอง part 105อันดับที่ 5เวลาเราไปเจอคนมักง่ายขับรถย้อนศรกลับรถในที่ห้ามกลับถ้าเขามีพยักหน้าขอโทษหรือโบกไม้โบกมือขอทางหน่อยครับมันยังพอหยวนๆกันได้แต่มันจะมีไอ้พวกที่มักง่ายแล้วทำเหมือนกับว่าตัวเองไม่ผิดคนอื่นนั่นแหละแม่งไม่มีน้ำใจตะกระเพี้ยนๆพอคนที่เขามาถูกไม่ยอมต้องทำเป็นข่มทำเป็นกลางเผื่อว่าเขาจะกลัวและยอมหลีกให้แบบสุ่มกาชารอผู้โชคดีเพราะเมื่อวันที่ 4 ตุลา 2025 แถวแถวสุขุมวิทตรงเอกมัยมีแท็กซี่มักง่ายประหยัดเวลาขับรถย้อนศรมันแม่งเลยแล้วไปประชันหน้ากับรถที่เขามาถูกทางจนทะเลาะกันมีคนที่เขาเดินผ่านไปมาหรือเจ้าของวินถิ่นตรงนั้นหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายไว้คือแท็กซี่เป็นฝ่ายผิดอย่างเห็นได้ชัดทำรถติดยาวแต่เผือกมาทำเก๋าใส่คนที่เขามาถูกทางปรากฏว่าเจอคนจริงครับเปิดประตูเดินลงมาขวางหน้าชี้นิ้วบอกแน่จริงมึงลงมาแท็กซี่ยกมือไหว้แทบไม่ทันทั้งที่เขายินดีตัวต่อตัวและมือเปล่าด้วยซึ่งพี่คนจริงตัวใหญ่มากน่าจะสูง 180-190 รถ BM ข้างหลังก็ขับตามจี้มาติดๆรถเก๋งสีขาวซ้ายมือก็ชิดมาเหมือนกันแท็กซี่คันนั้นทำอะไรไม่ได้นอกจากถอยไปเรื่อยๆจนกว่าจะหาเลนแทรกเข้าไปได้เสียเวลายิ่งกว่าเก่าซึ่งถอยไปเกือบ50 เมตรได้เลยอีกเหตุผลหนึ่งที่เขาต้องยอมเพราะแท็กซี่คันนั้นเหมือนเป็นแท็กซี่ปลดระวางเป็นรถบ้านส่วนบุคคลไปแล้วไม่มีป้ายไฟข้างบนหลังคาและไม่มีคำเขียนข้างประตูว่ามาจากอู่ไหนคือแท็กซี่เถื่อนดีๆนี่เองถ้ามีเรื่องกันขึ้นมาค่าปรับคงตามมาเป็นหางว่าวยังดีที่ฉลาดคิดได้เสียดายมากไม่เห็นทะเบียนกับหน้าคนขับแท็กซี่เพราะอยากให้ถึงกรมขนส่งรู้ยังทำไมคนถึงหันไปเรียกแกร็บพี่ที่ถ่ายคลิปก็เดินถ่ายตามแล้วบอกบี้ไปบี้ไปเอาดิแย่เม็ดทำถึงสะใจสุดๆ
ไล่บี้ดิ ของจริง <laughs> เจอคนจริงไปดิเออ
อันดับที่ 4 คนหลายคนนั้นมีนิสัยดีแต่พอเหล้าเข้าปากกลับกลายเป็นนักเลงพูดมากทำตัวกร่างหาเรื่องชกต่อยนิสัยจากหน้ามือเป็นส้วมซึมแตกที่ใช้แล้วและยังไม่ได้กดถ้ามันเกิดขึ้นครั้งแรกและเขารู้ตัวรู้ลิมิตก็ดีไป แต่หลายคนต้องรอให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ซะก่อนถึงจะยอมเลิกเหล้าทั้งที่มันไม่จำเป็นต้องเลิกแค่รู้ limit ก็พอหรือกินอยู่บ้านตัวเองมันยากนักเหรอย้อนกลับไป 2024 ที่มอนเตเวเดโอในประเทศอุรุกวัยหญิงท่านนี้ไปเห็นชายคนหนึ่งวิ่งกระโดดเกาะรถเมล์จนรถเมล์ต้องยอมจอดเพราะกลัวเกิดอุบัติเหตุชายคนนี้ไม่ได้จะขึ้นรถเมล์แต่เขาเมาแล้วพลานหาเรื่องครับแค่จะขัดขวางไม่ให้รถเมล์ไปยืนเกาะยี่ยวนบอกให้ลงมาคนขับก็ลงมาเคลียร์ขี้เมาถอดหมวกทิ้งและทำเป็นดึงกางเกงโชว์ให้เห็นว่าพร้อมบวกนะคนขับรถเมล์ก็ถามต้องการอะไรก่อนกลับขึ้นรถไปขี้เมาก็กร่างควักมือบอกให้ลงมาจากนั้นไปยืนคร่อมประตูไม่ให้เขาปิดจนคนขับต้องลงมาอีกทีแต่จู่ๆมีแท็กซี่ขับมาเลนตรงข้ามเห็นว่ามีเหลืองเปิดประตูวิ่งเข้ามาและฮุกขวาเข้าหน้าขี้เมาจากด้านหลังเต็มๆหน้าคว่ำจูบพื้นเกือบได้พาเข้านอนตะโกนด่าว่าหยุดก่อกวนคนจะทำมาหากินลากขากลับไปขึ้นฟุตบาทและค่อยหันไปหาคนขับรถเมล์บอกว่าไปไปทำงานต่อแม้แต่ผู้โดยสารที่นั่งมากับแท็กซี่ยังลงมายืนคุมเชิงให้คิดดูจากนั้นทั้งสองก็แยกย้ายกันไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นขี้เมาก็งงดิครับทำไมมีเรื่องกับอีกคนแต่ถูกอีกคนต่อยวะแถมถูกต่อยฟรีด้วยจำไว้ว่าเวลาไปหาเรื่องใครคุณไม่ได้หาเรื่องตัวตัวต้องคอยลุ้นว่าจะโดนตีนเพื่อนร่วมอาชีพมิตรสหายหรือญาติครอบครัวเขาด้วยไหม อากาศร้อนอบอ้าวแบบนี้จิตหงุดเงียวกันบ้างไหมยิ่งท่านชายเรามีส่วนหย่อนคล้อยยิ่งทำให้เหม็นอับและคันแต่ไข่กรูมมิ่งนวัตกรรมกรูมไข่ของคุณด้วยใบมีดเซรามิกที่ไม่มีทางบาดกินเนื้อขนไม่คุดเล็กกระทัดรัดพอดีมือพกพาสะดวกแถมกันน้ำ 100% ไถได้ทั้งหน้าและหลังรักแร้หรือแม้แต่หนวดเคราถ้าคุณไม่รังเกียจตัวเองบอกลาหนอนกินหมี่เลิกรำคาญเลิกคันมาพร้อมกับแปรงทำความสะอาดและหวีรอง2ขนาดจะเตียนๆแบบรองทรงหรือจะโล่งสบายแบบเบบีรับประกัน1ปีใช้คู่กับ cleanser อ่อนโยนสะอาดลึกการันตีโดยแพทย์ผิวหนังมีค่า pH ที่เหมาะสมลดการสะสมของแบคทีเรียมีให้เลือก2 feel อบอุ่นและเย็นสดชื่นปกป้องนาน72ชั่วโมงพิเศษโปรโมชั่น 11/11 ลดใหญ่แห่งปีเครื่องเล็มลดเหลือ 1,491 บาทและ cleanser ล้างน้องชายลดเหลือ 187 บาทราคานี้ได้ตั้งแต่ 11 พฤศจิกายนถึง 15 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นมองหาของแท้ต้อง Official Shop ไข่กรุมมิ่งเพราะการลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนกับตัวเองและน้องน้อยของคุณครับ อันดับที่ 3 คนเราควรรับคำปฏิเสธให้เป็นโดยเฉพาะผู้ชายถ้าผู้หญิงเขาบอกว่าไม่ก็คือไม่อย่าไปคิดเองเออเองว่าเขาลีลาเล่นตัวและไม่ใช่ว่าใครก็ตามที่ไปเที่ยวผับบาร์กลางคืนใจง่ายทุกคนและผู้หญิงทุกคนควรเป็นศิลปะป้องกันตัวย้อนกลับไปกรกฎาคมปี 2024 กล้องวงจรปิดหน้าผับที่ไหนสักแห่งในรัสเซีย กับอลิซา อิริน่าวัย 21 ปี เธอจัดปาร์ตี้งานวันเกิดที่ผับแห่งนี้ แต่ดันมีผู้ชายคนหนึ่งที่เธอเคยไปออกเดทกันแค่เพียงครั้งเดียว หยุดอยู่แค่นั้นเป็นคนรู้จักไม่ได้ไปต่อ แต่เขากลับโผล่มางานปาร์ตี้ของเธอโดยไม่ถูกรับเชิญ คิดไปเองว่ายังมีหวัง ซึ่งเธอก็ขอให้เขากลับไปอย่างสุภาพ เขาเริ่มทำตัวไม่เหมาะสม พยายามจับมือโอบไหล่จนเธอต้องบอกว่าหยุดแตะตัวหนูได้ไหม กลับทำให้เขายิ่งไม่พอใจและหยิบของปาใส่เธอ เธอจึงหนีออกไปหน้าร้าน ขอให้การ์ดตรงทางเข้าช่วยพาตัวเขาออกไปที แต่การ์ดไม่มีท่าทีจะช่วยหรือทำอะไรเลย ในเมื่อปฏิเสธและพูดดีๆแล้วไม่เป็นผล ชายคนนี้มีท่าทีก้าวร้าวมากขึ้นเรื่อยๆ จนชายอีกคนเห็นเลยเข้ามาช่วยห้ามให้ใจเย็นๆ ก็ไม่เป็นผลเหมือนกัน ซึ่งมันไม่จำเป็น เพราะนางฝึกศิลปะป้องกันตัวมาตั้งแต่เด็กๆ และเคยได้เหรียญทอง grappling และ MMA League มือสมัครเล่นในปี 2020 ด้วย ยังจะเข้ามาประชิดอีก เปิดซ้ายเสยขวาคอมโบ 1-2 ถึงกับร่วง ก่อนเดินจากไปในชุดเดรสสีขาวน่ารักพร้อมส้นสูง ต่อหน้าต่อตาคนที่เข้ามาช่วยและการ์ดเฝ้าประตู ชายคนนั้นถึงกับต้องใช้รั้วพยุงตัวเองขึ้น คิดไม่ถึงละสิ เห็นน่ารักแอ๊บแบ๊วดูไร้เดียงสา ปรากฏว่าชายคนนั้นไม่ใช่คนรัสเซียด้วย แต่เป็นคนอุซเบกิสถาน แม่เธอยังบอกกับนักข่าวเลยว่าไม่มีผู้ชายคนไหนตรงนั้นสักคนที่จะคิดเข้ามาช่วย แต่เผอิญลูกสาวฉันปกป้องตัวเองเป็นไง ไม่มีอะไรสะใจไปกว่าเห็นพวกขี้แพ้ตามรังควานและถูกผู้หญิงซัดร่วง อันดับที่ 2 เมื่อ 22 ตุลา 2025 ที่ผ่านมา ที่ร้านตัดผมในตัวเมืองพัทยากับช่างตัดผมหญิงอายุ 34 ปี เธอตัดผมให้ลูกค้าตามปกติ ภายในร้านจะมีนักท่องเที่ยวญี่ปุ่น 3 คน อายุไล่เลี่ยกันและมาด้วยกัน แต่ไปทำตัวทะลึ่งชีกอ เปิดกระโปรงช่างตัดผมซึ่งเป็นเจ้าของร้านด้วย เขาตกใจตะโกนว่า no no แทนที่จะขอโทษกลับขำกันใหญ่ เจ้าของร้านก็อดทน ตัดผมให้จนเสร็จก่อนวีนแตก เพราะพวกมันดูไม่มีสำนึกเลย ถามว่า just sorry ขอโทษแค่เนี้ยมันพอเหรอ ตะโกนด่ากูเป็นช่างตัดผมนะเว้ย กูไม่ใช่หญิงค้าบริการ อย่าไปทำแบบนี้กับใครอีก เสร็จก็เอาคลิปไปโพสต์ลงโซเชียล ซึ่งชาวเน็ตต่างพากันบอกให้เธอไปแจ้งความ ปรากฏว่ากลายเป็นเรื่องใหญ่ เพราะสื่อทางประเทศญี่ปุ่นเอาไปเผยแพร่ ชาวเน็ตญี่ปุ่นยังปี๊ดแตก และถึงกับบอกเลยว่าจับมันไปเลย และไม่ต้องให้พวกมันกลับมา เราไม่นับพวกมันเป็นคนญี่ปุ่น เจ้าหน้าที่ไปตามล่าตัว3นักท่องเที่ยวญี่ปุ่นกลับมาได้ นั่งคอตกขำไม่ออกยกมือไหว้ขอโทษ ถูกดำเนินคดีข้อหาลามกอนาจารโดนปรับคนละ 5,000 บาท และก็ตามสไตล์คนญี่ปุ่นก้มโค้งขอโทษ บอกยินดีชดใช้ค่าเสียหาย ต้องโดนแบบนี้ก่อนถึงจะสำนึก ช่างตัดผมก็ใจดียอมถอนแจ้งความให้ ซึ่งทั้งชาวเน็ตญี่ปุ่นและชาวเน็ตไทยเชียร์กันให้ถอนวีซ่าห้ามกลับเข้าไทยอีก ไทยก็เป็นประเทศที่แปลกเนาะ เบลอหน้าคนผิดแต่เปิดหน้าผู้เสียหาย ผู้ชายที่ไม่ให้เกียรติผู้หญิงก็คือผู้ชายที่เติบโตขึ้นมาในวัยเด็กโดยไม่มีแม่อบรมสั่งสอน ผู้ชายที่ควรมีปมเรื่องแม่คือเอ็ดกีนครับ อันดับที่ 1 อเมริกานั้นมีปัญหาเรื่องการชักดาบเยอะมาก ไม่ว่าจะร้านอาหาร ร้านซ่อมคอม ซ่อมมือถือ แม้กระทั่งร้านตัดผมทำเล็บ เสร็จแล้วชิ่งไม่จ่ายเงิน งงกับตรรกะคนเหล่านี้มาก คือไม่มีเงินแต่อยากทำอยู่ดี ถ้าไม่ยอมก็ไปฟ้องเอา ซึ่งมันเสียเวลา เสียประวัติ เสียเงินมากกว่าเก่าด้วย คุ้มตรงไหน สู้ไปต่อราคานิดหน่อย และจ่ายไปให้มันจบเรื่องย้อนกลับไปสิ้นปี 2016 เป็นกล้องวงจรปิดในร้านรับซ่อมคอมที่ไหนสักแห่งในอเมริกา ชายสวมหมวกสีดำยืนอยู่ตรงกลาง เป็นลูกค้าที่เคยเอาโน้ตบุ๊กมาซ่อม แต่พอซ่อมเสร็จกลับมาอิดอิดออดออดไม่ยอมจ่าย ค่าซ่อม 39 ดอลลาร์ หรือประมาณ 1,200 บาท บอกให้เอามา จากนั้นพยายามเดินไปหลังเคาน์เตอร์คว้าโน้ตบุ๊กของตัวเอง แต่เจ้าของร้านไม่ยอมยื้อแย่งไว้ได้ เท่านั้นแหละเริ่มทำกลางและข่มขู่ เจ้าของร้านเห็นขู่เลยถามว่าอยากได้คืนใช่ปะทำท่าจะเขวี้ยงทิ้ง ตัวสูงแค่5 ฟุต 3 นิ้ว ยังทำซ่าอย่างกับชิวาว่า ยังมีหน้าไปบอกแฟนสาวให้โทรหาตำรวจ แต่ตัวเองชักดาบนะ เจ้าของร้านเดินไปวางโน้ตบุ๊กข้างหลัง ถอดหมวกผลักเก้าอี้ใส่ และคว้าบางอย่างใต้เคาน์เตอร์ จังหวะนี้แหละทั้งชิวาว่ากับแฟนรีบเปิดประตูหนีออกไปเลยแต่ยังทำเป็นยืนคุมเชิงอยู่ เจ้าของร้านก็บอกให้ออกไป เขาไม่ออกยังไงก็ต้องได้โน้ตบุ๊กคืนก่อน ข่มขู่และเดินเข้าไปหาไกลขึ้นเรื่อยๆ โดนไปหนึ่งฟืดเต็มๆหน้า หอมกรุ่นจากเตา กลับหลังหันแทบไม่ทัน นั่นไม่ใช่สเปรย์พริกไทย แต่เป็น bear spray เลย สำหรับพ่นใส่หน้าหมี มีประสิทธิภาพแสบร้อนมากกว่าสเปรย์พริกไทยถึง 4 เท่า พอโดนไปเต็มหน้ายืนขยี้ตา เจ้าของร้านรีบเดินเข้าไปและถีบ This is Sparta กลางหลัง กระเด็นออกไปนอกร้านและรีบล็อกประตู จากนั้นโทรแจ้งตำรวจ สรุปไอ้แฟนชิวาว่าไม่ได้โทรแจ้งตำรวจจริง พอตำรวจมาก็ทำตัวเป็นเหยื่อ โดยไม่รู้เลยว่าร้านเขามีกล้อง แน่นอน เจ้าของร้านไม่ถูกตั้งข้อหาอะไร และตำรวจก็ถามเหมือนที่พวกเราอยากถาม ถ้าไม่มีเงินจะไปซ่อมทำไม สองชายหญิงรุ่นใหญ่เพิ่งหัดใช้สมาร์ทโฟน ส่งไลน์หากัน ฝ่ายหญิงออกจะเป็นคนโรแมนติก ส่วนฝ่ายชายออกจะซื่อบื้อ บ่ายวันหนึ่งฝ่ายหญิงออกไปหาเพื่อนๆ นั่งกินกาแฟ เลยถ่ายรูปกาแฟส่งไปและถามว่าทำอะไรอยู่ ส่งมาให้ดูบ้าง หลังจากนั้นทั้งสองคนก็เลิกกันเลย เพราะฝ่ายชายถ่ายรูปกาแฟของเขาที่เพิ่งปล่อยลงส้วม อย่าเห็นคลิปนี้คนเดียวแชร์ความปวดตับสมองพังเหล่านี้ให้เพื่อนๆคุณดู กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำซีรีส์นี้ต่อไป กด sub และติ๊กกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปที่เราลงทุกวันพฤหัสกับเสาร์สนับสนุนพวกเราได้ด้วยปุ่ม Super Thanks หรือสมัครสมาชิกช่องแค่เพียงเดือนละ 20 บาท ได้ดูคลิปล่วงหน้าเป็นอาทิตย์ เข้าร่วมกลุ่ม Discord พูดคุยเล่นเกม อย่าลืมไม่มีอะไรดู Thai Can Doo โชคดีครับทุกคน